แมวตัวใหม่ชื่ออะไร หนูมาลีค่ะ พาหนูมาลี
สวัสดีครับทุกคน
พาหนูมาลีไปอาบน้ำ
วันนี้จะพาแมวไปอาบน้ำไอ้ดำอ่ะอาบน้ำไปแล้วโคนันอ่ะ
เดี๋ยวก็ต้องอาบอีก
ทุกคนอาจจะไม่รู้อ่ะ
มาลี สรุปให้ชื่ออะไรเนี่ยหนูมาลีเหรอ
มันมีหลายชื่อแล้ว หนู
โชว์สีหนูมาลีหน่อยค่ะ
คือสีสันหนูหน่อย
เอ้ย
รถเต็มเลยเนี้ย
เล็บติดลูก อาใส่เข้าไป
นี่สีสัน
ใส่เข้าไป
นี่สีสันสวยเลยนี่
เดี๋ยวเอาจมูกมาดูหน่อยเอามาจมูกมาให้ทุกคนดูหน่อย เป็นไงสีสวยไหม
สวยมาก
หนูมาลี
นูมาลีมีลูกแมวแมวลูกแมวแมวลูกแมวแมวนูมาลีมีลูกแมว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 จิงกะเบลจิงกะเบลไม่ใช่
หนูมาลีมีลูกแมวเมียว
จิง ไม่ใช่
ลูกแมวเมียว
จิงกำ ฟังหนูก่อนจิงกะเมียว จิงกะเมียวจิงกะเมียวจิงกะเมียวจิง
โอ้ยปวดหัวนั่งข้างหลังแล้วปวดหัวมั้ง
จิงจิงจิง
นนนั่งข้างหลังแล้วปวดหัวไหม
จิงกะเมียวใหม่ เมียวเมียวเมียวจิงกะเมียวจิงกะเมียว แค่นี้เหรอ
เพิ่งเคยนั่งรถครั้งแรก
อ่ายังไม่คุ้นยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตารถคันนี้
หนูมาลี ทำไมมันร้องตลอดเลยวะ ตอนที่ไปเนี่ยลูกแมวอ่ะที่พาไอ้มิงไปทำหมันอ่ะ ลูกแมวที่มันสองตัวที่อยู่ในตะกร้าเห็นปะนอนนิ่งกันเลยสองตัวทำไมไอ้นี่มันไม่นิ่งบ้างวะ มึงร้องอยู่นั่นน่ะอืมร้องอยู่นั่นน่ะ ตัวก็พอๆกับไอ้ตัวเนี้ยเลย นิ่งกันเลยสองตัว ทำไมอ่ะร้องทำไมคะ
เดี๋ยวไปดูตอน
นี่ตาสีฟ้านะคะ นี่ที่นี่คือที่ไหนหนูมาลีไม่เคยมา
นี่ตลาดเวิร์นะครับมาอาบน้ำที่ตลาดเวิร์นี่แหละ
หนูมาลี นี่ไง
อุ้ยมีเลือด
ใช่เหรอ
เนี่ยเล็บตรงเนี้ย
ไหน
เล็บ
เนี่ยเขาอ่ะไปเลี้ยงมันปล่อยอ่ะ ไหน
นี่
เออว่ะมันไปขูดกับอะไรมาไม่รู้อ่ะเลือดไหล วันนี้ว่าเจ้าของเขาเพิ่งให้มา
สงสาร
ตอนแรกมันหลงมาใช่ไหมแล้วก็เอาไปคืนเจ้าของ แล้วเขาก็เพิ่งให้มา
ตอนที่สอง อะไรคะ
นี่มาสาย
นี่อะไรนะ
นี่นะร้านนี้ ที่นี่ไงที่เรา
มา
มาอาบน้ำ ทำไมคะ
เดี๋ยวไปดูตอนอาบน้ำเสร็จกันนะครับไป
บ๊ายบาย
มาถึงแล้ว
ถึงร้านแล้วนะคะ
ตลาดเลยนะครับ
อืมหนูมาลี
ไทยก็หนูทั้งนั้นตลาด
ถ่าย นี่คือร้านที่เรามา มาลี
ร้านแรก
หนูมาลี กำลังกลัวปะ กลัวกลัว
เป็นนี้คือเอ้ย ไอ้แมว ให้หนูดูสภาพร้านก่อน ถ้าไม่ให้ดูแล้วก็หนูจะไม่ ไม่ไว้ใจร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่าปล่อยนะเดี๋ยวมันวิ่ง
โอ้น่ารัก
เอามันมาใส่ไว้มา
โอ้โหแมวกลัว หมา โอ้
ค่ะ เดี๋ยวขอเบอร์โทรไว้หน่อยนะคะเบอร์โทรกับชื่อน้องแมว หนูมาลีอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ
เอานี่
ว้า หนูมาลี
แต่ก็ยังเหมือนเดิม
ตัวหอมเชียว
หอมเชียว อยากยาดมเลย
แต่ว่า ยากลิ่นนี้แหละพี่โน้ตดมดิกลิ่นเหมือนกลิ่นเหมือนไอ้ดำตอนนั้นปะ แม้ว่าถ้ากลิ่นเดียวกันน่ะแชมพูไม่หอมนะเนี่ยกลิ่นน่ะ
แก
หนูมาลีค่ะ
ตอนนี้ผมก็ซื้อของเล่นมาเสร็จแล้วไม่เอาบูย่ามา
ไปซื้อของเล่นมาเหรอ หนูมาลีเหนื่อยแล้วไหมเนี่ย
มีปืนปืนเนิร์ดด้วย
เขาบอกว่ามันกัดด้วยนะทั้งข่วนทั้งถีบทั้งกัด
เขาเหรอ
อืม
ว่าเขาแต่ว่ามันทำนะมันทำเขาเหรอ
นี่ ทุกคนของเล่นผมคือผมกำลังจะกลายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่แล้ว แล้วไอ้ของเล่นนี่มัน
ผม
นี่ดูคู่มือข้างหลังไม่เหมือนผมแน่ของผมเป็นอย่างนี้นะมีหลายเซตแต่ของน้องผมแน่แน่แน่ ต้องใส่ถ่านด้วยใช่ไหมเนะฮะ
เออไม่รู้จะดีหรือเปล่า เหมือนไอ้เนี้ยเหมือนเคยซื้อมาตอนนั้นอะแล้วมัน มันรั่ว จนแม่ต้องทิ้งไปอะแม่ไม่ชอบ มันรั่วแล้วมันหนึบหนับ
เดี๋ยว ใช่เลยเดี๋ยวหนูว่าเจอมาใหม่
หนูมาลี บายบายจบคลิปแล้วครับ
นี่ผมกำลังจะกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่
บ๊ายบายน้องตูน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวคราวหน้ามาดูผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นซูเปอร์ฮีโร่ให้ดู
จบคลิปแล้วนะคะ
ผมก็จะกินด้วยคราวหน้านะครับ
อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์
ไลค์ กด แชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
กด